กินคามือเพื่อนปล่อยไหลตามน้ำ ใหญ่อยู่เพื่อน สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ผมก็มาตกปลานะครับมาสายหน่อยครับ วันนี้ไม่ว่างครับมาถึงสามโมงเย็นแล้ว ลมแรงครับตกยากอยู่ครับ ติดตามรับชมกันนะครับ ฝนตกแล้วครับ หยุดแล้วครับ ลงปอบแปะครับ ทำงานต่อครับตกปลา ต้องเทอร์โบ ได้เวลาแล้วครับ สวยงามโดดสวยงาม ต้องเทอร์โบ ตัวแรกมาแล้วนะครับ หลังจาก หลังฝน อันนี้ไม่โดนละ ตัวใหญ่อยู่ ดูละ แป๊บหนึ่งพี่ปลดหน้ารอกก่อน โอ้ยเพื่อนหลุด หลุดต่อหน้าต่อตาเลย ตัวใหญ่ครับตัวนี้จะมีสี่โล
เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวรับชมกันใหม่นะครับ โดดทันที
ต่อหน้าต่อตาเลย
เออ <laughs> ต่อหน้าต่อตา กินคามือเพื่อนปล่อยไหลตามน้ำ ใหญ่อยู่เพื่อน คามือครับ ปล่อยไหลตามน้ำนะครับ ต๋องวางเก็บคันนี้หน่อยเดี๋ยวพี่จะเอาไปขึ้นตรงนู้น ว่าขึ้นตรงนี้ไม่ได้ คันนั้นอะ ทุ่นมันอยู่ซ้ายสุดเลย ตัวใหญ่อยู่ ปล่อยไหลตามน้ำเพื่อนกินคามือเลย โอเค
โอเค ยกหน่อยยกหน่อย
ยก
เอาปลาพาน
เอาที่ตักปลาด้วย สวยนะครับตัวนี้เพื่อนๆ
พี่กันนี้
ฟ้าหลังฝน
พี่เก็บตรงไหนวะ
ไม่ต้องเก็บมาตองพ้นอยู่ ฟ้าหลังฝนเพื่อน น้ำนิ่งน่าตกมาก ตัวนี้ต้องมีห้าโลขึ้นเพื่อนๆ แบตก็จะหมดพอดีว่าจะเปลี่ยนแบตอยู่ ไม่โดนตองไม่โดน คัดปลาอยู่ กินคามือเลยพี่ ปล่อยไหลตามน้ำซัดเลย ต้องระวังนะครับตรงนี้มีสองหลัก ต้องเยอะให้เขานั่นหน่อยยก
ไปนี้ก็สิบแล้วพี่ ใหญ่อยู่
ห้าเกินแน่
ใหญ่อยู่ เจ็ดแปดแน่แน่แน่ โอ้ได้
จะเลี้ยงเขาหน่อยนะครับตัวแรกครับ เพราะเพื่อนๆก็มากวาดข้างหน้านี่ไว้ให้เตียนหมดละ อุปสรรคก็จะน้อยนะครับ แต่ตัวใหญ่อย่างนี้ถ้าก่อนแรกๆที่ผมมาตกคงเอาขึ้นหญ้าครับ โอ้ดีใจจังเลยได้เพื่อนๆได้ดูกัน ผมจะเลี้ยงเลยนะครับเมื่อกี้น้องต่องเทอร์โบหลุดไปตัวละเสียดายนะครับ โอกาสมาแล้วครับเย็นละ
ไซส์ห้าไซส์หก
สวยนะครับตัวสวยเลย
โอ้ติดปากแน่นดี
ห้าเกินครับ ฝนตกได้จะบอกใหญ่ไว้ก่อน
หกเจ็ดหก อ่า ประมาณเจ็ด งามอยู่ ติดแน่นอยู่ว่าขอบปากเหนียว
อุ้ย เชือกพันปลายสาย แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปแล้วครับโอ้ย
โอ้โหต้องมีเจ็ดนะครับ
แปดได้พี่
ระวังขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนต้อง ระวังระวังเหล็ก เจ็ดน่าจะเกินนะครับเนี่ย ระวังบาดมือ สัวสวยมากเลย เจ็ดน่าจะเกินนะเพื่อนๆ
นะครับ
สวยงาม
โอ้นี่คุดแล้วครับ
ปูครับนี่ก็ตกในปูนะครับ เดี๋ยวดูติดติดตามรับชมตัวต่อไปนะครับเพื่อน
วันนี้ครับพี่เอสพิชิตมาแล้วนะครับ
ไปแล้ว เพื่อนๆครับวันนี้นี่ก็จะแห้วซะแล้วมาเย็นหน่อย
นี่ครับ สายใหญ่อยู่นะครับ
น่าจะมีเจ็ดนะเพื่อนๆนะ
เจ็ดแปดได้นะครับ นะครับ
ติดตามรับชมตัวต่อไปนะครับ
นะครับ
โอเคครับ
นะครับ
ตอนนี้ก็ฝนตกอีกรอบแล้วครับเพื่อนๆโอ้ยังเห็นทุ่นอยู่เลยครับยังมีโอกาสยังมีเวลานะครับ ฝนลงเม็ดหนานะครับ เราจะต้องเก็บเบ็ดแล้วนะครับเพราะมันจะลงมากขึ้นเรื่อยๆโอเคนะครับวันนี้สำเร็จนะครับได้เจ็ดแปดโลได้นะครับได้ตัวหนึ่งนะครับน้องต๋องสี่โลได้ครับหลุดไปตัวหนึ่ง ยังไงเพื่อนว่าติดตามรับชมนะครับคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนหรือจะเป็นยังไงจะได้อะไรบ้างนะครับ แค่นี้วันนี้ก็ขอตัวนะครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ